แล้วมันน่าจีบไหมเนี่ยดูมันทำตัวสิโอ้
I keep a part of you with me, and everywhere I am, there you be. 'Cause I also you are right, my
อ่ะโอเค
เออ
แป๊บนึงของปอนอะดูรวมๆไม่แย่
ครับ
มีตอนต้นที่เหมือนเหมือนยัง
ยังไม่เข้าใช่ไหมครับ
เหมือนเหมือนยังไม่เข้า
ถ้ามันยังไม่เข้าตอนแรก
เออดังนั้น อันเนี้ยบอกบอกทุกครั้งเลยว่าต้องจินตนาการมาก่อนหรือว่าฟังเพลงที่ตัวเองจะร้องก่อนขึ้นให้มันไอ้นี่
ครับ มาเข้า
ของปอนปอนร้องให้ใคร
ผมร้องให้แม่
ร้องให้แม่ใช่ไหมอืม
ครับ แต่เป็นแบบนึกถึงตอนที่แม่แบบตอนที่อยู่กับแม่ที่เชียงใหม่ตอนที่ยังไม่ย้ายเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย
ปอนรู้ไหมปอนเป็นคนที่ภาพรวมดี
ครับ
แต่ปอนต้องต้องเอาชนะที่รายละเอียด
นะครับครูเบลก็บอก <laughs> ผมไม่ค่อยละเอียด
อืมภูมิภูมิเป็นคนเล่นละเอียด
สุดๆครับพี่ภูมิอ่ะไม่ครูเพลงนี้ผมถ้ามันเป็นไทยมันก็โอเคแต่เป็นภาษาอังกฤษผมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรผมไม่ค่อยรู้ศัพท์เนี่ย
แล้ว ไม่รู้ศัพท์ใช่ไหม
แต่ครูเขาก็แปลให้นะครับผมก็โอเคเล่นเล่นถูกขึ้น
อ่ะวิธีการ ของหนูสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูต้องทีละประโยคอย่างนี้เลย
ครับ
หนูต้องอย่างนี้เลยเวลาที่ฉันแบบคิดย้อนกลับไป
ครับ
when I think back on this time แล้วความฝันของฉันนะมันมันมันถูกทิ้งไว้ข้างหลังอะ and the dream we left behind I be glad ฉันรู้สึกดีมากอะคำไหนที่ต้องเน้นอะหนูไปเอาของหนูมาเดี๋ยวครูเน้นให้
ครับผม You were right there for me. You were right there for me.
อย่างเมื่อกี้คำที่หนูไม่ไม่เน้นเลยคืออะไรรู้ป่ะไอ
In my dream อะครับ
ไอนี่เอ่อ I keep a part of you with me เนี่ย
แต่ผมไม่ได้ร้องครับผม
ไม่มีเลยเหรอ
ครับผมร้องอันเดียวอันข้างล่าง
นี่ไง I keep a part of you with me ใช่ไหม
ใช่ผมร้องข้างล่างครับ
แล้วแกร้องแบบ I keep a part of you with me มันแปลว่าอะไรอันเนี้ย
จะเก็บเก็บอะไรสักอย่างเนี่ยคงอะไรสักอย่างผม
ส่วนหนึ่ง
มันเลยทำให้แกร้องเฉยๆโดยไม่มี
ส่วนหนึ่ง มันลอยไหมครับผม
meaning เลยมันอันเนี้ยแบบโคตรเป็นโคตรตระแบบไอ้นี่เลยอ่ะเป็นแบบคีย์เลยอ่ะฉันแบบฉันมีส่วนหนึ่งของเธอในตัวฉันอะ
ครับ
จริงๆในเรื่องอ่ะคือ
ว่าเขามีลูกใช่ไหมครับ
เหมือนมันคือในเรื่อง Pearl Harbor คือแบบ
ผมลืม
ผู้ชายคนนี้ตายไปแล้ว
ครับ
ด้วยอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแล้วแบบผู้หญิงบอกว่าฉันจะอยู่ต่อไปฉันมีความสุขฉันฉันมีส่วนหนึ่งของเธอในตัวฉันอะ
ครับอืม
สมมุติวันหนึ่ง แกอยู่บ้านเนี้ย จนจนถึงขั้นแกได้แชมป์อะปอน แกแกได้เข้า week สุดท้ายอะแล้วสมมติแม่มาไม่ได้ด้วยด้วยอะไรสักอย่าง แต่รู้ว่าแม่ดูทีวีอยู่อะและหนูต้องร้องอะให้ไปถึงแม่ที่บ้านอะและหนูร้องถึงประโยคเนี้ย แม่ไม่ต้องเป็นห่วง เราอะมีแม่อยู่ข้างในเราอะผมมีแม่อยู่ในใจผมอะ I keep a part of you with me อะฉันเก็บส่วนแบบตัวเธอไว้ในร่างกายของฉันอะแกเชื่อเปล่าว่าในในตัวแกมีพ่อมีแม่มีไอ้นี่อยู่
มีเชื่อครับ
อืม มีความเป็นเขาอยู่ทั้งหมดอะดังนั้นต้องทีละประโยคเลย
โอเคครับ
เออโอ้ย จะต้องมาเน้นอะไรกันนี่เลยใช่ไหม อันไหนหนูร้องอันไหนบ้าง
ที่ขีดเส้นแดงครับ
โอเค อันนี้ อันนี้ก็ง่ายๆ หนู หนูร้องไปหนู get ใช่ไหม When I think back on this time เออเนื้อ
ครับ
and the dream we left behind I be glad glad ก็คือแบบรู้สึกดี
ครับ
ดังนั้นคำว่า glad เนี่ย
เนี่ยผมยังมีความสุขเลย
เออ แต่ไม่งั้นแกจะเล่นเป็น คือเข้าใจแบบไม่ได้เล่นที่คำอ่ะ
เล่นเป็นประโยคใช่ไหมครับ
คือแบบใช่ I be glad แก อันเนี้ยเดี๋ยวไปจับคู่กัน อันนี้ต้องช่วยปอนเลยนะ อยู่ด้วยกันแล้วให้ปอนไปทีละประโยคเลย เช่น เฮ้ย วันที่ฉัน อย่างเมื่อกี้ที่ครูถามอะวันที่ฉันคิดถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมาแล้วอะ When I think that's on this time แล้วก็เจอความฝันที่ฉันเคยเคยผ่านมา
ครับ
and the dream we left behind I be glad ฉันดีใจอะ I be glad ฉันดีใจ อันไหนที่มันเป็น key อะพูดซ้ำๆ I be glad ฉันดีใจ I be glad ฉันดีใจ ให้แก get ว่าทุกครั้งที่ปอนร้องคำว่า I be glad เท่ากับฉันดีใจ
ครับ
เข้าใจว่า I have you in my life อันนี้ก็เน้น